วันนี้ผมมาเล่น Brookhaven นะ ก็อย่าลืมติดตามช่องผมด้วย กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็นะ หลังจากที่เราเล่น map Kaiju Universe ไปหลาย รอบแล้ว โอเค ก็นะ พอเราหลังจากมาเล่นมีเรื่องจะบอกนะ ผม ไปเจอแฮกเกอร์ คือแบบบินได้ เอาของแปลกๆ อย่างเช่นแบบ พวก อะไรจะบอกถูกแบบ ป้ายแบบโปสเตอร์ น่ากลัวน่ากลัวน่ะ และอีกอย่างเลยที่แบบ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ พูดจริง เจนน่า ใช่ครับ มันคือเจนน่า ทุกคนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่นี้เอาความ อันนี้ความจริงนะฮะ ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรนะฮะ สำหรับคนที่เชื่อก็ ต้องขอบคุณมากนะฮะที่เชื่อ เพราะผมเห็นจริงนะ ก็ประมาณนี้นะ ก็เรื่องเจอแฮกเกอร์เจนน่า เรามาเล่นชิวๆกันดีกว่า อืม คนแรกที่ วันแล้วผมก็จะเล่นตามสบาย สไตล์ผม ผมก็ได้ มาในโรงพัก แล้วผมก็ได้เจอกับคนที่กำลังขังตัวอะไรอยู่ ผมกำลังไปดูเขา เปิดให้ อ่านดู เขาต้องการออกมาสินะ ช่วยไม่ได้แป๊บต้องการอักนักใช่ไหม ใช่ไหม อืมจบ ไปเลย เข้าไปเลย เพื่อนเราช่วยได้แล้วไปเป็นอิสระ ตึ๊ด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  อร่อยนี่ อร่อยนี่ เอ่อเดี๋ยวนะ มันคุ้นๆนะ อะไรนี่ อิ โอเคช่วยไม่ได้ ผมไม่เคยเล่นโปเลยนะ แต่ตอนเด็กๆก็ชอบเล่นโป ก็คือชอบไปป่วนคนอื่นนะ เคยหักเคยขโมยไอดีมาแล้วครั้งหนึ่งคนอื่น แต่ หลังจากนั้นเขาก็ฟ้องร้องเลยทำให้ผมจะต้องรีบคืน ซึ่งก็ไม่เป็นไร คืนไปก็จบเลย Roblox แฮกไม่ให้เล่นหนึ่งวัน แบนไม่ให้เล่นหนึ่งวัน มีเด็กกำลังร้องไห้อยู่ จริงๆเขาเรียกว่าหัวเราะ ใช่ผม ถ้าอ่านภาษาอังกฤษออกคุณจะรู้ว่ามันไม่ใช่ร้องไห้ มันคือหัวเราะ นี่เดี๋ยวทำเขาเดี๋ยวผมเขียนคำนี้ให้ดู เขาว่า L L L O L อืมเห็นไหมบอกว่า หัวเราะ อืม เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น และอีกอย่างที่เวลาผมทำใน ใน Brookhaven ประจำคือ หาบ้าน ใช่ คนที่ไม่เคยหาบ้านก็น่าจะแปลกกันแล้วแหละ สอง อันนี้สองนะฮะ อืม หนึ่งสร้างบ้านแล้วใช่ไหม สองคุณมักจะ อันนี้เป็นนิสัยของ คนอื่นนะฮะ บางคน online dating ผมก็ไม่ว่าอะไรนะ แต่ก็เจอมาเยอะเหมือนกัน เจอมาเยอะแล้ว ประมาณ เอ่อ เจอมาประมาณเป็น ประมาณเก้าปีอ่ะ เจอเก้าปีนะ ตอนนี้ก็เก้าขวบ เก้าปี จริงๆไม่ใช่เก้าปีหรอก เจอประมาณ เล่นเล่น Roblox ประมาณหกขวบ เจ็ด แปด เก้า ประมาณสามปีได้เจอ ตั้งแต่เริ่มเล่นก็เจอแล้วฮะ ตอนนั้นผมยังไม่ค่อยเข้าใจกฎ Roblox ดีนะ ตอนนั้นก็เด็กๆนั่นแหละก็ online dating กับคนอื่น แต่พอรู้ว่ามันมีกฎปุ๊บ คราวนี้ครับ ไม่ยุ่งอะไรสักสิ้น เล่นธรรมดา ไม่อะไรเด็ดติ้งอะไรทั้งสิ้นนะ ปัจจุบันตอนนี้ไม่มีแล้ว มีแต่แบบ อาร์ พี Roleplay อย่างเดียวนะ อ่าลืมเลยว่าอย่างที่สองที่ผมมักจะทำก็คือวิธีการบิน ใช่ผมบิน ซึ่งผมมักจะบินมาตรงนี้อ่ะ นี่แหละ นี่คือตรงที่ผมจะมาบิน แต่ผมที่แต่สิ่ง แต่ว่าพอผมบินแล้วใช่ไหม ผมก็มักจะไปแกล้งคนอื่นด้วยการกระโดดลงมาใส่หรือต่อหน้าต่อตานะ ถ้าเขาหัวใจวายแล้วก็ดูคลิปนี้อยู่ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่คือความแผนการชั่วร้ายของเฟกเกสหกหกหกผมจะระกือแอะแตก ไม่เป็นไร แม้ว่า online dating เราเคยทำมาแล้วแต่ เดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้วนะฮะ ผมถือว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ ถ้าเกิดทำก็นะ โดนแบนก็ไม่แปลก เพราะผมไม่ใช่ อาร์ อาร์ หกสาม อ่ะ เออแล้วก็อย่างที่สามที่จะทำคือ เดินตรงนี้ เดินขอบสระ ซีเล่นออปปี้เนี่ย มันจะเป็นนิสัยของผมนะ ถ้าแบบบางคนก็บอกว่า เอ๊ะพี่พี่ไม่ได้ทำเนี่ย พี่กระโดด อันนี้คือที่ผมนิสัยของผมจะเป็นแบบนี้ อ่ะ และอีกอันหนึ่ง มันมีหลายอย่างและจำไม่ได้ นี่อย่างที่เท่าไหร่ ให้ผู้ชมคอมเมนต์นะอย่างที่เท่าไหร่นะ
สนุกสนานแน่นอนกับเกมรถเด็ด
มันคือการ การเข้ามาในเครื่องบินโดยการใช้ทางลัด ทางลัดเนี่ยสามารถไม่สามารถใช้ได้นะฮะ แต่ทางที่จะดีที่สุดคือ
ชามที่เค็มที่สุด
หลังจากนั้น
ตาย
เดินผ่านไปอย่าง
ชามที่
ฉิวเฉียด
เค็มที่สุดตาย
แบบไม่มีอะไรอย่างเกิดขึ้น
นี่ก็คือต้มยำปริศนาของเราทั้งห้าหมายเลขครับ
และ คุณมักจะ และอย่างต่อไปก็คือ
ปรุงแต่งให้มีรสชาติ
วิธี การวิ่งแข่งกับไอ้นี่แหละ
ที่แตกต่างกันเรามาลุ้นกันครับว่าในเกม
คือวันหนึ่ง
ทำให้ใครตก
สามารถไปตรงนู้นได้
แต่ผม
ใช้เวลานานพอสมควรนะ
ให้โอกาสพวกคุณสี่คน
ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าจะได้
ไม่รับโอกาสได้ไหมครับ
นี่เราเร่งสปีดให้นะฮะ
อันนี้เลือกได้อันนั้น
อ่ะ อย่างต่อไปที่คุณมักจะทำ
ก่อนครับ
อืม ดักๆมาที่นี่ปุ๊บ สิ่งที่คุณจะต้องทำทุกครั้ง ไม่มีอย่างหนึ่งคือ
หัวใจก็มาอยู่
ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว การใช้คนก็เป็นอย่างนี้ครับ แม่ผมก็ใช้เยอะไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ยังมีเวลาอัดคลิปอีกเยอะเลยแหละ เพราะว่าวันนี้จะหนึ่งชั่วโมงอะนะ แต่มันไม่ถึงนะ อย่างสุดท้ายที่จะทำแล้วเราก็จะทำการจบคลิป นั่นก็คือ คือ กระโดดลงมา นั่นเอง ซึ่งวิธีการกระโดดของผมนั้น จะเป็นการใช้ ตีบีวิเซอร์บีเบอรี่อันน้อยนิดของผม ยิงลงมาจากฟากฟ้าเพื่อให้คนรู้ว่าไม่มีผีเกสหกหกหกมีจริงอยู่ในโลกนี้ ฮ่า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 ข้าคือ เกสหกหกหก ดูนี่สิข้าจะใช้ระเบิดเนี่ย ลงไปด้านล่างเพื่อที่จะไป ทำการแจงแบงคนด้านล่างอ่ะ จะจะปล่อยแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันคือแกสหกหกหกผู้ยิ่งใหญ่ ที่โดนโรบล็อกแบน แบน ลาก่อนนะชาวราโมก ตอนนี้ฉันนั้น ได้กลายมาเป็น ฮี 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 เหมือนเขาจะเจออะไรสักอย่างหนึ่งนะ เมื่อกี้ หน้าเขายังยิ้มอยู่ อืม อย่างนั้นหน้าเขาเป็นแบบนี้เลย เขาเห็นผมลงมาจากฟากฟ้าเขาก็หนีผมอย่าง ก็นะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้านล่างด้วยนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย